สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องผู้เข้ามาชมทางช่องยายจื้นลำเพลิน OFFiCIAL มื้อนี้มีโอกาสได้มาทางบ้านหนองใส ตำบลหนองน้ำคำ อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี ค่ำนี้พี่น้องคุ้นๆ กัน นั่นคือเสียงจากพ่อใหญ่อีพ่อหลอดเฮาประกาศอยู่เทิงเวที คือบ้านพักหมอลำเสียงอีสานนั่นล่ะพี่น้อง เบิ่งติล่ะ แม่ยายจื้นมีโอกาสได้มาทางพี้ มื้อแลงว่าสิมาไลฟ์สดซั่นดอก ซั่นไลฟ์สดให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมกัน แม่ยายจื้นก็ถือโอกาสได้มาเข้าไลฟ์สดนำเพิ่นนำ นี่คือบริเวณส่วนหนึ่งเล็กๆ น้อยๆ กับสถานที่ที่เคยอยู่ อู่เคยนอน แม่ยายจื้นได้ย่างก้าวเข้ามาอีกเป็นระยะหนึ่ง เอาคลิปให้พี่ให้น้องได้เห็นได้ชมกันซั่นดอกว่า ก็เลยว่าสิพาไปเบิ่งว่าคนเคยอยู่นำกัน มาแล้วเด้บาดนี้ ย่างไปแล้วเด้บาดนี้ โอ้ เป็นร้านอาหารพร้อมตั๊วเนี่ย แต่ว่าคือเปลี่ยนเป่าแท้ เป็นจั่งใด คือมิดมีซีติ่ง คนก็คือบ่มากิน เฉพาะบ่มาดอก อาหารก็บ่มี แปนไม่ลายอยู่พี่น้อง โอ้ย ว่าสิมากินข้าวร้านเพิ่นผัดปิดซ้ำ มิดซีดี เห็นแต่โต๊ะว่างเปล่าช่วงนี้ ไปจั่งใด เอ้ย เจ้าของร้านไปไสเบิด คือเห็นแต่โต๊ะเก้าอี้นั่งเฮียงกันใส่ลายอยู่เนี่ย
เจ๊ง
เจ๊งแล้ววะ โอ้ย บ่คิดบ่ฝันเลย ข้อยว่าหิวข้าวมาก ข้อยก็ว่าสิมากินข้าวซะเด้บาดเนี่ย มีแต่ข้าวสาร
มีแต่ข้าวสาร
บ่มันสิได้กินคือไก่นี่วะเนาะบาดนี้ ได้ตอดกินปกๆ คือไก่นี่ล่ะ เสียงว้าวๆ แว่วๆ เสียงแม่นไผเนาะ พี่น้องรู้จัก สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
อีแม่ดาวฮูโต หรือว่าแม่ราตรี
ร้านบ่ได้เจ๊ง
ดาวยั่วนี่ ดาวยั่ว
ดาวยั่ว ดาวยั่ว
ดาวยั่วเทิงเวที <laughs> ร้านบ่ได้เจ๊ง อาหารการกิน
ร้านบ่ได้เจ๊ง อันนี้ก็ซื้อมา
โอ้ ฮะ
ซื้อมา
บ่ได้เฮ็ดเอง
บ่ได้เฮ็ดเอง อันปรับปรุงใหม่ก่อน
ปรับปรุงใหม่ช่วงนี้
ลองแล้วมันผัดกับผัดขึ้นมา มันบ่มีหม่องนั่ง ควัน
มัน
ลูกค้าจาม
ลูกค้าจามมันควันก็เลยปรับปรุงใหม่
ปรุงใหม่ก่อน
ดีตัว ดีตัว
หลัง 8 เดือน 8 นี่ละสิเฮ็ดใหม่
นั่น ช่วงนี้
ยังอยู่ค่ะ ยังอยู่
ช่วงนี้พักเนาะ
พักค่ะ
พักซะก่อน พักแฮง พักแฮง
ปรับปรุงก่อน
จ้า จังว่าหิวข้าวแฮงมาเห็น เอา ร้านคือเป่าคือแปนแท้ว่าซั่น แสดงว่าช่วงนี้เพิ่นปรับปรุง
นี่แหละข้าวเหนียวนั่นแหละ
แต่ข้าวเหนียวเขาใส่คือว่าข้าวสาร
ข้าวสาร
สิได้เอาข้าวสารไปมาเนี่ย
ข้าวสารไปมาแล้ว
บ่ไหวแล้วพี่น้องเอ้ย ยุคนี้ ช่วงนี้ เฮาจำเป็นแล้วเนาะยายเนาะ
จ้ะ จำเป็นก็เฮ็ดซุอย่างนั่นล่ะ
ยายจื้นคือกันเด้อ บ่ได้ไปไสเด้ คนว่างๆ พุ่นก็ไปหาอยู่นำห้วยนำห้อง
ยายจื้นน่ะนะ ตึกแห เอ้ย หา
ซีดเบ็ด
ซีดเบ็ดนั่นล่ะ
ได้ยินแต่เพิ่นว่าเฒ่ามาแล้วนั่งใกล้ฝั่ง
ไม่
ไม้ใกล้ฝั่งนั่งใกล้ห้วย
แม่นอีหลี
อายุมาป่านนี้แล้วข่อยก็คือร้อยคือว่า สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ
คิดฮอด คิดฮอด
จ้า จ้า
ไปก็คึดฮอดยายจื้นเนาะ แต่บัดนี้ ก็คึดฮอด
ก็เลยว่าอันเป็นไม้ใกล้ฝั่งนั่งใกล้ห้วย แม่นอีหลี อายุมาคืออยากไปนั่งใกล้ห้วย
ไปนั่งเฮ็ดหยังหำ
ซีดเบ็ดแม่เอ้ย
บ่แม่นคือแนวอื่น
ก็พอได้อยู่ดอก ไป 3 คืน 4 คืนก็ได้อยู่ดอก 10 กว่าโลอยู่
แต่ว่าปกติจะเป็นคนซีดเบ็ดมัน
แม่น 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 ก็
แต่ไปนำวงนำหยังเจ้าก็ซีดอยู่จังซั่น
คันบ่ไปซีดมันสิไข้แหม
มันเป็นความอยาก
มาฮอดเฮือนปั๊บ คันอยู่จังซี่ 2-3 มื้อว่าซั่น โอ้ย เฒ่าให้ข่อยไปซีดเบ็ดซะ ข่อยสิป่วยแล้วล่ะว่าซั่น กินโลดเด้อ ตามสบายเลยเด้อ
โอเค โอเค
บัดสิว่ามารบกวนบ่แม่นเด้อเนี่ย
เจอกันมื้อแลง ไผบ่ได้ซื้อตั๋วซื้อบัตรก็ซื้อเข้ามาบัด
เอ้า ซื้อเข้ามา บัตรราคาเท่าไหร่เนี่ย
155 บาท คุ้มเป็นคุ้ม
บัตรราคา 155 บาท พี่น้อง คุ้มเป็นคุ้มว่าซั่นแล้วว่า
คุ้มเป็นคุ้ม
เอา มื้อแลงศิลปินมาหลาย
มาหลายค่ะ ทั้งศิลปินบ้าน ศิลปินเก่า ศิลปินใหม่ ศิลปินหน้าใหม่หน้าหล่อๆ ก็บ่อึด
จ้ะ
หลายมาหลาย
นั่นล่ะพี่น้อง ฟ้าวเข้ามาเด้อ อยู่ในกลุ่มปิด
ครับ
ในกลุ่มอะไร
ในกลุ่มปิดนะ
อธิบาย
ในกลุ่มปิดครับพี่น้อง สามารถซื้อบัตรเข้ามาได้นะครับ จ้ะ เพียงราคา 155 บาทนะครับ
กลุ่มปิดของ
เสียงอีสานครับ เข้าไปในเพจเสียงอีสานค่ะ เข้าไปในเพจเสียงอีสาน
จ้ะ
เสียงอีสานนกน้อยอุไรพรคลิกเข้าไปว่าซื้อบัตรว่าซั่น
จ้ะ โอ้
บัดนี้ทางทีมงานเฮาสิดำเนินการให้อัตโนมัติเลย
นั่นล่ะพี่น้อง เข้ามาเด้อ มื้อแลงพ้อกันจากจักโมง
จาก 1 ทุ่มเนาะคุณย่าเนาะ
จ้ะ
จาก 1 ทุ่มเป็นต้นไปครับ
จ้ะ เอาพี่น้องก็อย่าลืมเด้อ เข้ามาชมเขาเบิ่ง พ้อกับแม่ยายจื้นอีก มื้อแลงนี่แม่ยายจื้นก็มาคือเก่า เดี๋ยวแม่ยายจื้นสิพาเลาะสถานที่หม่องเคยอยู่อู่เคยนอน ให้พี่น้องได้เห็น ดีอกดีใจได้มาพ้อกับพี่น้องเก่า พี่น้องเก่าบ้านชายคาเดียวกัน หลายผู้หลายคน เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งผู้นั้นผู้นี้ สถานที่ตรงนั้นตรงนี้เนาะพี่น้องเนาะ
ผู้เฒ่าซ่ากัน
นั่นแหละจ้ะ หลังจากพบพ้อกับแม่ราตรีดาวรูโต แล้วก็สิพาเลาะพาไปพามา แม่จื้นเคยมานอนในบ้านหลังนี้ บ้านหลังนี้ อ้าว สวัสดีจ้า สวัสดีครับ สวัสดี โอ้ย เอากับมื้อแลงก็สิมาไลฟ์นำเพิ่น มาไลฟ์สดนำเพิ่นนี่แหละ ช่วงบ่ายนี่ก็สิเป็นสคริปต์แนะนำให้พี่น้องได้เข้ามาชม
จ้ะ
ชมไลฟ์สด
อยู่ทางบ้านแม่นบ่ช่วงบ่าย
อยู่ปั๊บเนี่ย หม่องปู่นี่แหละ หม่องปู่นี่แหละ อ่ะ สละพี่น้อง มาเบิ่งสถานที่หม่องเคยอยู่อู่เคยนอนสันดอกว่า มานั่งอยู่นี่กับพ่อใหญ่อูด ไปจังใดบ่พ่อใหญ่อูดก็ได้ <laughs>
พ่อใหญ่อูดก็มาอยู่มื้อหนึ่งคราวเดียว
ลาวอยู่ไสเดี๋ยวนี้
อยู่บ้านหนองนาลำ
โอ้ มาฮอดตรงนี้ ภาพคุณแม่นกน้อยอุไรพร นี่แหละจ้ะ เนี่ยสนับสนุน ฝ่ายสนับสนุนก็หลายสิ่งหลายอย่าง บ่ว่าสิเป็นขนมปังโกเบ หลายรสหลายชาติ เอา สถานที่หม่องนี้แม่ยายจื้นเคยอยู่ ยังย่างพาพี่น้องเลาะ เลาะ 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 เลาะไปเรื่อยๆ นะ นี่ก็มื้อแลงก็สิได้ไลฟ์สดกันอยู่ตรงนี้ โรงซ้อมตั้งแต่ช่วงนั่นก็ตั้งเป็นตระการตาอยู่นี่ เวทีใหญ่อลังการ เดี๋ยวนี้ก็เป็นการไลฟ์สด เพราะว่าสมัยนี้สมัยไลฟ์สด คอนเสิร์ตเดินสายยากยากอยู่ดอก อ้าว เป็นจังได๋ สวัสดีจ้า <laughs> หัวกะตื่นบ่ <laughs> เอา หัวกะมาฮอด จ้า จ้า นี่แหละพี่น้อง มื้อแลงพ้อกันแท้แน่นอนกับยายจื้น .com อยู่เทิงเวทีนี่แหละพี่น้อง เดี๋ยวกะจาก 1 ทุ่มเป็นต้นไป ช่วงนี้กะพาพี่น้องเลาะหาเบิ่งสถานที่หม่องเคยอยู่ อู่เคยนอน นักดนตรีเขาซ้อมอยู่ข้างล่าง เดี๋ยวมื้อแลงก็จะได้ขนขึ้นไปเทิง เนี่ย เครื่องดนตรี โอ้ คิดฮอดอดีตตั้งแต่สมัยตอนมาอยู่ บ่ไปไส ไปพักอยู่นี่ละ กว้างขวางพี่น้อง ตั้งแต่สมัยก่อนก็เป็นสถานีวิทยุ ให้พี่น้องเห็น ให้พี่น้องได้เบิ่ง พู้นหม่องแม่ยายจื้นอยู่ อยู่ทางในตะกี้ โดนเติบแล้ว ช่วงนี้เพิ่นกำลังก่อสร้าง ตรงนี้หม่องเก็บของ สิเปลี่ยนเป็นห้องพักห้องเช่า นั่นเป็นจั่งซั้น ไป สิพาไปเบิ่งโรงเก็บรถเนาะ พอมาฮอดหม่องนี้พี่น้อง เป็นสถานที่จั่งเก็บรถเก็บลา แล้วก็ชุดเอาออกมากองไว้ ตั้งแต่หาอยู่หากิน ซ่อมใหม่ ชุดเก่าชุดใหม่เอามาเลือก ลงรถหม่องนี้ก็ถือว่าเป็นหม่องเก็บรถเก็บลา เฮ็ดกับข้าวกับปลาอยู่หม่องนี้ รถแม่ยายจื้นเคยนั่งเคยอยู่กะคันนี้ล่ะ หลายคัน เดี๋ยวนี้กำลังสิเปลี่ยนสติกเกอร์ใหม่ ลอกออกเฮ็ดสติกเกอร์ใหม่ อยากให้พี่น้องได้เห็นได้ชม นี่คือบรรยากาศสถานที่ตรงที่เคยอยู่ กว้างขวางพี่น้อง จัดคอนเสิร์ตก็จัดอยู่เดิ่นนี่ล่ะ เดิ่นกว้างๆ นี่แหละ คิดพ้ออดีตตั้งแต่คราวมาอยู่ ตั้งแต่เคยมากินมาอยู่มานอน มาได้ความรู้ มาได้ความนึกคิดอยู่นี่หลาย แต่ก่อนเป็นหม่องเลี้ยงไก่ เดี๋ยวนี้ไก่ก็บ่มีแล้ว กว้างขวางดีพี่น้อง อ่ะ ขอบุญขอบคุณพี่น้องผู้เข้ามาชมเนาะ ให้เบิ่งส่ำนี้ซะก่อน เดี๋ยวมีคลิปอันใดสิเอามาให้พี่น้องได้เบิ่งอยู่ตลอด อย่าลืมเด้อ เบิ่งแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตาม พร้อมกับอย่าข้ามโฆษณา ให้กำลังแรงใจกับศิลปินยายจื้น .com หรือยายจื้นเพชรบ้านแพง ทางช่องยายจื้นลำเพลิน OFFiCIAL นะพี่น้องเนาะ เอาไว้ส่ำนี้จั่งพบพ้อกันในคลิปต่อไป คลิปหยังนั้นพี่น้องคอยติดตาม ขอบคุณ สวัสดีจ้า